ช่วงนี้ลุงก็โดนคุณพี่มากเล่นงานคักแน่อีหลีจ้าสงสัยแล้วว่าลุงจ่มให้เลาซุมื้อซุเว็นซุคลิปโพด เบิ่งจ้าเบิ่งจ้าที่แรกปิดกั้นแค่การมองเห็นแม่นบ่จ้าตอนนี้ปิดกั้นฮอดคอมเมนต์ลุง ผู้ใดมาคอมเมนต์ลุงแล้วลุงบ่ตอบนั่นบ่แม่นว่าลุงบ่เห็นบ่สนใจเด้จ้าลุงเห็นอยู่ลุงไปกดถูกใจได้อย่างเดียวเข้าไปอ่านเข้าไปหยังบ่ได้เลยจ้าเข้าไปปึ๊บมันก็เด้งขึ้นเป็นว่างแหมลุงก็งืดงืดจักสิแก้ปัญหาจั่งใดคุณพี่มากเอ้ยเนาะคุณพี่มากเจ้าสิมาอิหยังกับข่อยผู้ติดตามข่อยสองร้อยกว่าคนหนึ่งเจ้าสิมาสิมาเฮ็ดบาปข่อยคักแท้เจ้าบ่ได้โตนข่อยติ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าก็สิพาทุกคนขึ้นฟอกขึ้นฝั่งไปหาเที่ยวทางกระบี่ต่อ ตอนนี้เราก็ได้ซื้อตั๋วมารอรถขึ้นเรือข้ามมายังฝั่งกระบี่แล้วจ้าออกจากเกาะลันตาแล้วลุงก็สิมาอยู่กระบี่ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละจ้าก็เบิ่งบรรยากาศหาเที่ยวหาเล่นหาหัวไปเรื่อยๆนั่นละถามว่าบรรยากาศอยู่กระบี่เป็นตาอยู่บ่ลุงก็ว่ามันเป็นตาอยู่เด้อจ้าภูเขามันงามงามแหมปึ้งแปลกตาเป็นรูปนั่นรูปนี่เบิ่งไปก็เออแปลกๆเนาะก็เลยแบบว่าเป็นอัน enjoy นำภูนำเขาไปเลยแหมจ้าแต่ว่าอีหยังบัดตีบ่อยากสิบอกเลยจ้าอาหารแพงแพงมื้อวานยามมื้อแลงลุงไปย่างหาซื้อกับข้าวกับน้ำกินยามมื้อแลงอันไปพ้ออิหยังฮู้บ่จ้าตำส้มตำส้มเฮานั่นแหมครกละร้อยเจ็ดสิบลุงจนอ้าปากค้างป๊าดว่าขายสิเอารวยอีหลีนี่บ่ลุงคิดในใจถูกสุดครกละร้อยจ้าบ่อยากสิพาขนาดลุงอยู่เกาะลันตามันก็บ่แพงปานนี้เกาะลันตาครกละเจ็ดสิบแปดสิบนึงเด้จ้าบัดขึ้นฝั่งมาจั่งใดค่อยปัดโธ่ว่าลุงก็กินบ่ลงเลยจ้าก็เลยได้สั่งมาให้คุณสามีกินตำไทยส่ำนั่นล่ะจ้าโอ้ยงึดคักงึดคักงึดคักนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในคอนโดที่พวกลุงสิมาอยู่กันเป็นเวลาเดือนหนึ่งจ้าคุณสามีลุงก็เลยซื้ออันบ่แม่นซื้อเว้าผิดเว้าผิดเช่าคอนโดเดือนหนึ่งแล้วเอาแบบมีครัวเฮ็ดกับข้าวพร้อมดีนะคุณสามีลุงนี่ฉลาดอยู่ป๊าดไปเห็นค่ากับข้าวมื้อวานนี่คันแม่นได้ออกไปกินข้างนอกซุมื้อคือจั่งไปอยู่อันนำโรงแรมนี่ตายตายตายจ้าบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวนี่แหละจ้าก็สิเป็นบรรยากาศอันก็เขาก็สิมีสระว่ายน้ำสวยๆเขามีสระว่ายน้ำหลายสระแห่งได้จ้าก็มีสระหนึ่งที่สามารถเห็นวิวจั่งซี้ก็สองสระสามสระสี่สระพู้นนะจ้า บรรยากาศข้างนอกก็สิเป็นจั่งซี้เนาะมามาจ้าบัดนี้ไปเบิ่งในห้องนอนอันนี้ก็สิเป็นภายในห้องนอนเนาะก็สิมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็สิมีห้องนอกห้องน้ำจั่งซี้ห้องน้ำก็สิมีหม้องอาบน้ำแล้วก็มีอันชักโครกแล้วก็มีอันอ่างอาบน้ำพร้อมนำเด้จ้าอ่างอาบน้ำก็สิอยู่ฝั่งนี้เห็นบ่นี่ที่มันเป็นนั่นมูลี่นี่ล่ะจ้าอ่างอาบน้ำแล้วก็สิมีเตียงนอนเป็นเตียง king size แล้วก็สิอันมีประตูประตูนี่ก็สิเปิดออกไปอันระเบียงว่างหันได้พร้อมเด้จ้าอันนี้ก็สิเป็นโต๊ะเครื่องแป้งซึ่งประตูจากห้องนอนเนาะมันก็สิเปิดออกไประเบียงที่เราไปย่างว่างหันละจ้าก็สิเป็นหม่องระเบียงเดียวกันเลยซึ่งสามารถเชื่อมกันได้เป็นจั่งใดจ้าบรรยากาศดีแฮงบ่บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้อยู่เด้เนาะอันนี้ก็สิเป็นอันบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินจากร้านอาหารที่ลุงไปกินเมื่อคืนนี่แหละจ้าจุกคักจุกเนี่ยโอ้ยบ่อยากสิพาก คลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ามีส่ำนี้ล่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ซอยเปิดการมองเห็นให้ลุงแหน่เด้อจั่งใดก็ซอยลุงต่อสู้กับคุณพี่มาร์กแหน่เด้อจ้า โอ้ย เบิดคำสิเว้าไปละจ้ามื้อนี้สวัสดีจ้า